อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย ขอต้อนรับเข้าสู่เช้าวันพุธที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เช้านี้พบกับกองทัพนักล่าฝันรุ่นใหม่ ที่จะยกพลบุกสตูดิโอวูดดี้เวิลด์ก่อนใครๆ จากนั้นมาอัปเดตอาการป่วยล่าสุดของนักร้องสาวโกอินเตอร์ อมิตาทาทายัง ที่จะมาเผยถึงประสบการณ์เฉียดตาย อันเป็นผลมาจากการอั้นปัสสาวะ ตลอดจนงานชิ้นใหม่ที่ตัวเธอนั้นเทใจและอินสุดๆ ปิดท้ายด้วยโฉมหน้าลูกๆของทาทาที่คุณเห็นแล้วจะต้องคาดไม่ถึง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับผู้ชายที่ยังไม่มีลูกคนนี้ได้เลยนะครับวูดดี้
New Corolla Altis Beyond Definition.
Samsung Smart ที วี ประสบการณ์ใหม่ของทีวีสามมิติและความบันเทิงออนไลน์
iPhone โฟร์ กับประสิทธิภาพที่เหนือกว่า Woody เลือก True Move
อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กลางสัปดาห์วันพุธนี่คือโฉมหน้าของน้องๆที่เข้ารอบนะครับสำหรับ เอ เอฟ แปด ทั้งหมดกี่คนเอ่ย ยี่สิบสี่ คน โอ้ hyper มากทุกคน โอ้ hyper จริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสนะฮะเห็นหน้าของทุกคนแบบชัดเจน และดูสิครับว่าแต่ละคนมีความสามารถยังไงบ้าง ได้ข่าวว่าบ่ายวันนี้จะมีการแถลงข่าวนะครับ บ่ายวันนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ เปิดตัวนะครับ ทั้ง ยี่สิบสี่ คน เราก็เลยคว้ามาก่อนเลยนะครับ ในเช้าวันนี้เปิดตัวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ในเช้านี้แล้วก็จะมีการร้องสักหนึ่งเพลงใช่ไหมฮะ เพลงดังของเขาจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยทีมงานที่เอากระเป๋ามาเขาบอกว่าเผื่อผมจะไปอยู่ในบ้าน เอ เอฟ กับเขาด้วยนะฮะเออดีเหมือนกันไม่แน่เราอาจจะถ่ายทอดเช้าดูวู้ดดี้จากบ้าน เอ เอฟ เลยก็ว่าได้นะฮะนี่ถ้าผมไม่แข่ง เอ เอฟ เนี่ย ยี่สิบสี่ คนนี่อย่าหวังเลย ผมคงออกตกโดนโบดออกเป็นคนแรก เพราะว่าหน้าหมันไส้ที่สุดในบ้านนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ตื่นเต้นมากครับ พิเศษจริงๆ เพราะซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยอยู่กับเราด้วยในเช้าวันนี้ตื่นเต้นที่เธอกลับมาร่วมรายการกับเราอีกครั้งหนึ่งอมิตาทาทายังจะมาอยู่กับเราในเช้าวันนี้ด้วยนะครับ ดีใจจังเลย เตรียมคำถามไว้เพียบนะฮะเธอป่วยอีกแล้วได้ข่าวใช่ไหมอั้นฉี่เออทาทาอั้นฉี่เธออั้นฉี่เพราะอะไรเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับ แต่ที่แน่ๆในค่ำคืนนี้ปรากฏการณ์ที่หลายๆคนรอคอยจะเกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับคืนนี้แล้วเราจะได้มีโอกาสชมปรากฏการณ์จันทรุนะฮะปราคาเต็มดวงหรือว่าการที่ดวงอาทิตย์โลกดวงจันทร์จะมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกันในรอบ สี่ ปีนะครับจะเกิดในช่วงตีหนึ่งครึ่งเป็นต้นไปซึ่งเขาบอกกันว่าครั้งนี้จะเกิดขึ้นยาวนานกว่าร้อยนาทีนะครับที่ดวงจันทร์จะอยู่ในเงามืดของโลกนั่นเองนะฮะการเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้กินเวลาสามชั่วโมงกว่าโอ้นานไปไหนฮะเนี่ยนานมากจริงๆ ถือว่านานที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมานะครับจำได้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับหมอช้างมาปรากฏตัวในรายการแล้วก็บอกนะฮะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นมานะครับอาจจะ แต่ผมขอบอกนะครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอยากจะให้พี่น้องชาวไทยทุกคนมีสตินะครับแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีนะฮะแต่ถ้าคุณเป็นเหมือนวูดดี้แล้วเราก็ ขอแนะนำนะนอนเถอะนะ เวลากลางคืนเรามันเอาไว้ร่างกายไว้ซ่อมแซมเอาไว้นอนนะครับถ้าไม่มีความจำเป็นที่อยากจะดูก็นอนนอนนอนดีกว่าจะได้ไม่ต้องคิดมากแต่ถ้าใครไม่เคยเห็นขอแนะนำควรจะดูหน่อยละกันนะฮะไหนๆ เอ เอฟ มาในเช้าวันนี้แล้วน้องๆที่เข้ามาในบ้านผมเชื่อว่าทุกคนต้องการที่จะ เป็นดาวถูกไหมครับทุกคนต้องการที่จะ ทุกคนมีความฝันที่อยากจะเป็นใครสักคนในวงการบันเทิงนะครับเราก็เลยจัดทำโพลนี้ขึ้นมานะครับคุณคิดว่า คุณจะสามารถดังได้ข้ามคืนด้วยวิธีใดบ้างนะก่อนที่เราจะมาเปิดเผยโพลของเราในเช้าวันนี้เรามาเปิดตัวแขกของเราดีกว่าเพราะว่าเธอคือคนซึ่งจะมาคอมเมนต์ได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับซูเปอร์สตาร์หญิงหนึ่งเดียวของเมืองไทยแล้วก็คงจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกประมาณห้าสิบปีด้วยกันนะครับทาทายัง ตั้งแต่เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เป็นผู้ใหญ่มหัศจรรย์แล้วก็จะกลายเป็นคุณแม่มหัศจรรย์ในเร็ววันนี้อรุณสวัสดิ์
สวัสดีค่ะคุณ ดิฉันก็คงจะท้องกับคุณเนี่ยแหละค่ะ นี่นี่หลบให้ฉันหน่อย
อ่านะครับ
ฉันตัวใหญ่
เออใหญ่ขึ้นก็ไม่ได้นะครับนับวันก็
นี่โอ้ตายแล้วขอบคุณนะคะ
น่ารักมะเนี่ยเป็นโมเดลของทาทานะครับ
น่ารักมาก ค่ะ
ทีมงานบอกว่าเนี่ย
เหมาะกับดิฉันมากก็เลยเอามาตั้ง่ไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอ อ บวมขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับ
นี่จะผอมลงแล้วแกอย่ามา
ช่วงนี้เนี่ยผอมเยอะมากแต่ว่าสังเกตได้ว่าจะมีโรคซับซ้อนคือมันแทรกซึมเข้ามาในใน
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เนี่ยเวอร์นะบอกว่าแหมตื่นเต้นมากที่ได้เจอกัน
อ่า
เจอกันไม่บ่อยเลย
<laughs> มันต้อง
แกกับฉันเนี่ย
มันต้องมันต้องบิ้วหน่อยนะฮะแต่น้อยคนจะรู้ว่าก็กินนอนอยู่ด้วยกันที่บ้านเนี่ยแหละครับ
ฮะ
คุณผู้ชมครับเราเข้าโพลกันดีกว่านะฮะห้าวิธีที่คุณคิดว่าคุณจะสามารถดังได้ในชั่วข้ามคืนกับวูดดี้โพล
เออเลิศ
มา รู้สึกว่าทาทาจะใช้ทุกวิธีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
ทำไมคุณมีอะไรดื่มแล้วฉันไม่มีแล้วนั่นน่ะ
เอากาแฟหรือน้ำเปล่า
อ๋อนางเอากาแฟมากินมาค่ะ
<laughs> กินได้เหรอแก้วเดียวกับเรา
ไม่ไม่ไม่กลัวหรอก
เราอาจจะเป็นโรคก็ได้นะ
มาติดกลัวไตกับอักเสบกับดิฉันดีกว่าเออเออมามามา
เดี๋ยวจะเป็นไทยอะไรนะ
ไทรอยด์ด้วย
ทาลิซีเมียทาลิอะไรนะ
ไทรอยด์จะบ้าเหรอ
ไทรอยด์ ทาลิซีเมีย มาอันดับที่ห้าครับอันดับที่ห้าได้แก่นี่เลยแก้ผ้าตามสถานที่สำคัญของกรุงเทพ
เออเลิศ
เออวิธีนี้ work ไหมถ้าเกิดว่าอยากจะดังได้ภายในข้ามคืนเนี่ย
ก็ลองดูนะ
ถ้าค่ะ คุณเคยไหมคุณเคยไหม
ใครจะไปทำ
ข้อนี้อาจจะออกแนวน่าเกลียดไปนิดหนึ่งนะครับผมผมไม่แนะนำอ่า
ฉันถ้าฉันทำมันดังแน่ ดังกว่าเดิม
อ่า
ลองเลยไหมรายการวูดดี้
ยาก นะครับคุณผู้ชมกินข้าวเช้าตอนนี้อยู่ไม่อยากจะให้อ้วกนะครับอันดับที่สี่ครับได้แก่นี่เลยฮะ ออกมาให้ข่าวว่าท้องกับซุปตา
อันนี้ดิฉันทำอยู่แล้วเนี่ย
อ่า
แต่ไม่ได้ท้องกับซุปตาซุปตาท้องอยู่แล้วแต่ไม่คลอดสักที
อ่า อ่า
ช้างนี่ท้องกี่เดือนนะคุณ
ช้างนี่ใช้เวลากี่เดือนนะสิบสองเดือนสิบสองเดือนคุณนี่สี่ปี
สิบสอง สิบเฮ้ยเกิน
สองปี
สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนสิบแปดเดือนนะ
ฉันนี่เกินละคุณ
คุณนี่ท้องมาสี่ปีแล้วนะ
ไม่ใช่
อ่ะ
เบอร์อันนี้ก็เวอร์ฉันเนี่ยเป็นช้างท้องแฝด
อ่า
ฉันไม่คูณกันเองอ่ะต่อไปต่อไป
อ่าอ่า อันดับที่สี่วิธีที่คุณอยากจะดังภายในข้ามคืนเขาบอกว่าต้องใช้วิธีนี้ครับดูกัน อันดับสามโทษทีสามขอดาราถ่ายรูปแน่ จริงๆเขาบอกว่าเวลาถ่ายรูปกับดาราเนี่ย
ไม่น่าสิแกน่ะดังเพราะแกถอฉันถ่ายรูปประจำเลย
ทำไม เออสมัยก่อนใช่ไหมเออถ้าจะถ้าจะให้ดีนี่ต้องขอถ่ายตอนดาราหิวหิวนะพอดาราเหวี่ยงแล้วก็รีบโพสต์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ส่งให้นักข่าวด้วยอ่า
ล่าสุดนะคะดิฉันเพิ่งลงบีบีเป็นรูปคุณวูดดี้ จุบเอ๊ะฉันจุบคุณเหรอ
เฮ้ย
ที่ฉันเพิ่งลงบีบีเมื่อกี้นี้เอง
เออเราจุ๊บกันเราจุ๊บกัน
เราจุบกันเราจุบกันเอออ่า
อ่า นะแต่จริงๆแล้วตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นคนเราดังในระดับหนึ่ง
เราดังแล้วล่ะเออพอพอแล้วล่ะอืม
นะฮะดังจนโอเวอร์แล้วแหละนะฮะ <laughs> มาถึงอันดับสองวิธีที่คุณจะดังภายในข้ามคืนเขาว่ากันว่าด้วยใช้ต้องใช้เทคนิคนี้ครับ
อ่ะ
มีคลิปหลุดนั่นเอง ต้องอิงดาราหน่อย
มี มีคลิปหลุด
ถึงจะดังเร็ว
คลิปอะไรดีล่ะคุณ
ก็คลิปแบบว่า คลิปอะไรดีอ่ะก็คลิปคลิปพิสดาร
เรามาทำคลิปกันเถอะพิสดารเออเออเดี๋ยวว่า
ตอนตอนนี้เลยไหม
คลิปอะไรดี
ตอนนี้เลยไหม
อ่าอ่าจัดไป
คลิปอะไรดีอ่ะ
เออช่างเถอะเดี๋ยวไว้คิดแล้ววันวันหลังมาออกอ่ะ
คือมันเป็นเพื่อนกันอ่ะมันจะทำอะไรกันได้ไง
เออมันเลยทำไม่ได้ไง
ใช่ไหมฮะ
เออเออเออ
และแต่คุณกับเอ่อเคนไตก็ได้ดิใช่ไหม
ใครกัน
ใช่ไหมแฟนทาทาคือ
เขาชื่อ ยู เคไหม
อ๋อ ยู เคยู เค เออ ยู เค
นี่แกกับสร้างเรื่องให้ฉันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาหมูไปทุบเลย
อันดับหนึ่งวิธีดังภายในข้ามคืนได้แก่วิธีนี้ครับ เป็นแฟนกับดาราดัง
อืม
อ่าอันนี้ดังแน่นอน
เออ
อ่าดู
อันนี้คุณพลาดพิงใครหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่อย่างสังเกตสิอย่างน้องเพนตอนนี้ก็ดังมากใช่ไหม
เออ
ถ้าอย่างพลอยเวลาเป็นแฟนกับโดมนี่ก็ดังมากน้องเพนเวลา
แต่ไม่แต่พลอยเขาดังอยู่แล้วนะอันนี้พูดไม่ได้
อ่า โอเคโอเคแต่ถ้าคนธรรมดาอย่างน้องเพนตอนนี้ก็ถือว่าดังระดับซูเปอร์สตาร์ใช่ไหมหน้าตาก็น่ารักด้วยคนก็กำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยในขณะนี้ใช่ไหม
อ๋อ อืม เอออันนี้คุณพูดถึงใครในอดีตของดิฉันด้วยหรือเปล่า
โอ้หลายคนนะครับ ถ้าเกิดว่านับแฟนของทาทาที่ผ่านมาเนี่ยโอ้มากกว่าจำนวน อะไรเดีย มากกว่าจำนวนผู้เข้าแข่งขัน เอ เอฟ อีกด้วยซ้ำไป
โอ้โห
พูดเล่นพูดเล่น
ใจร้ายอ่ะคุณน่ะ
พูดเล่นนะครับนะฮะเดี๋ยว
เกลียดอีจอนี้จังเลยจอนี้ฉันสวยสวยเนี่ย
เรามี
จอนี้ มากเลยเนี่ย
เรามีมอนิเตอร์ด้วยทำไมจอนี้ดูตัวใหญ่เหรอ
ดูดูจอนี้สิเนาะจอนี้เราดูดีดีจอนั้นนี่แกนี่แบบ
เออ
โห
มีมอนิเตอร์หลายตัว
จอนี้นี่ไม่จริงนะเนี่ยจอนี้หลอกเออจอนี้สวย
นี่เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ดีกว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้เปิดตัวนะครับแคมเปญ
อ่ะ
Google Chrome ของเราเรียบร้อยแล้วในรายการเช้าดูวู้ดดี้นะเอาไม่ได้ติดตามเหรอ
อืมมันคือ ไม่ได้ดู
โอ้โหเป็นแคมเปญใหญ่มากที่เราเปิดตัวให้หลายๆคนนะครับเข้ามาสมัครแชร์ประสบการณ์ในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
นะครับไปที่ woody dot com slash chrome แล้วก็รวมถึงหน้า
อืม
Facebook ของเรา Woody Talk นั่นเองนะครับจะบอกว่าเน็ตของเราล่มไปเลยเพราะว่ามีคุณผู้ชมนั้นแชร์ประสบการณ์จากทั่วประเทศเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณใช้เน็ตบ่อยไหมเอ่ย
ใช้บ่อยค่ะใช่
เล่นอีเมล
แน่นอนสิคะ
เก็บคลิปต่างๆที่สมัยเด็กๆมาไว้ไหมเอ่ย
มีอยู่ค่ะมีอยู่
ตั้งแต่เป็นแฟนกับฟลุกจำได้ไหมตอนนั้นน่ะ
ใครบอกคะ
ตอนที่อายุสิบเอ็ดขวบใช่ไหมตอนนั้น
คุณไม่บอกแล้วคุณไปถามเขาก่อนว่าเขาเคยเป็นแฟนกับดิฉันหรือเปล่า
นะแต่ตอนนี้ช่างเขาเถอะเขามีลูกไม่รู้กี่คนแล้วนะครับ <laughs> นี่จะบอกว่าตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันบางทีเราจะต้องเก็บคลิปและเรื่องราวประสบการณ์ดีๆมาแล้วมีคนมาแบ่งปันเราเยอะมากนะครับถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมีคนส่งเรื่องเข้ามาเยอะมากแต่ล่าสุดนั่นเองทีมงานบอกว่าเช้านี้มีเซอร์ไพรส์ครับทางทีมงาน
อืมอืม อืม เซอร์ไพรส์อะไรอีกล่ะ
Woody World ผมก็งงปีที่ผ่านมาเขาเก็บคลิปเราไงทำงาน
เออเลิศอ่ะอ่ะ
เขาเขาแอบเก็บมานะครับแล้วเขาก็ขอภาพเราไปเยอะมากเราได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่บ่อยๆเพราะคุณแม่อยู่ที่จีนใช่ไหมครับแล้วก็ใช้อีเมลนี่แหละในการคุยกับคุณแม่
อ่าฮะ คุณพ่อคุณแม่สบายดี
สบายดีถามเขาเองดีกว่าเขาดูอยู่ฮะ
คุณพ่อคุณแม่สบายดีค่ะสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะจุ๊บจุ๊บ
อ่าท่านบอกว่าสบายดีนะครับแล้วบอกว่าทาทาสวยมากช่วงนี้นะฮะ
อืม อืม ขอบคุณค่ะ
ใช้โทรจิตไงอ่าคุณผู้ชมครับทาง Google กับทีมงาน Woody World เข้าไปรวมหัวกัน
อืม
แล้วเขาก็ไปสร้างคลิปขึ้นมาคลิปหนึ่งผมยังไม่ได้มีโอกาสเห็นมาก่อน ดังนั้นนี่ถือว่าเป็นครั้งแรก
ขอดูด้วยอ่ะขอดูด้วยนะ
ดูด้วยไหม ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณที่ให้กำเนิดผม และขอบคุณที่เปิดโอกาสให้ผม ได้ทำในอาชีพที่ผมฝัน โอ้ ซึ้งมากนะครับ ขอบคุณทีมงาน Woody World แล้วก็ทางทีมงานด้วย
โอ้
เดี๋ยวจะทำให้คุณสักคลิปหนึ่งดีไหม
ดีดีดี
ลงท้ายว่าอามิตาทาทายังนักร้องวงเล็บที่เป็นโรคตลอดเวลา
ก็จริงเนาะ
อ๋อ
มันมันจะลุมเล้าอะไรฉันนักหนาใช่เออ
นะ ผมผมสงสารอามิตาทาทายังมาก ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่านั่นก็คือเรื่องราวดีๆในชีวิตของผมนะครับ และคุณผู้ชมเองละครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้แชร์เรื่องราวของคุณรีบส่งมาด่วนนะครับ ที่เว็บที่ปรากฏอยู่ข้างด้านใต้จอในขณะนี้เข้ามาที่เว็บของเรานะฮะ woody dot com นั่นเอง หรือเข้าไปที่ facebook dot com ของเราก็ได้นะฮะ slash woody talk ช่วงหน้าอมิตาทาทายังนะฮะจะมาเผยประสบการณ์เขาเรียกว่า สุดแสนทรมาน
ทรมาน
กับโรคร้ายล่าสุดนะครับ น่ากลัวมาก
ไม่โรคร้าย
โรคร้ายไหม
ไม่โรคร้ายเป็นโรคธรรมดาแต่ทรมานแล้วกัน
อ่ามันจะทรมานขนาดไหนเดี๋ยวเราจะได้ดูกันรวมไปถึงเธอจะเปิดตัวนะโฉมหน้าของลูกๆของเธอ ลูกๆจริงๆเธอทำคลอดแล้วมี ยี่สิบสี่ คนด้วยกันครับกลางรายการของเราในเช้าวันนี้อยู่กับเราทางโมเดิร์นไนน์ทีวีคุณผู้ชม